ไปดูเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้กันหน่อยนะที่จังหวัดปัตตานีหลังจากเมื่อคืนนี้เนี่ยเกิดเหตุระเบิดสองลูกในตลาดโต้รุ่งครับไม่มีผู้เสียชีวิตนะฮะแต่ว่าเช้าวันนี้ยังมีเหตุวุ่นวายต่อเนื่องเพราะว่าไปเจอระเบิดลูกที่สามแต่ว่ายังโชคดีนี่นะเจ้าหน้าที่เนี่ยเก็บกู้ได้สำเร็จนะครับเหตุการณ์นี้ต้องบอกว่าป่วนตั้งแต่หกโมงเช้าเลยคุณผู้ชมชาวบ้านเนี่ยไปเจอวัตถุต้องสงสัยครับวางอยู่หน้าร้านค้าในตลาดมะกรูดอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะฮะเจ้าหน้าที่เนี่ยรีบไปตรวจสอบและที่เห็นอยู่นี่คือหุ่นยนต์เก็บกู้วัตถุระเบิดครับพอเข้าไปตรวจสอบเบื้องต้นนี่นะเขาไปเจอเป็นถุงกระดาษถุงกระดาษที่เวลาใส่กาแฟเย็นนะฮะ
อ๋อ
ภายในเนี่ยไปเจอแผงวงจรระเบิดมีหน้าปัดนาฬิกาแล้วก็สายไฟด้วยเจ้าหน้าที่ก็เลยปิดกั้นพื้นที่เพื่อความปลอดภัย
ค่ะจากนั้นเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดก็ใช้อุปกรณ์เข้าตรวจสอบอย่างละเอียดนี่นะคะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปแล้วก็สวมชุดในการป้องกันด้วยพบว่าเป็นระเบิดตั้งเวลาเอาไว้
อืม
แต่ว่าโชคดีที่ว่ามันไม่ทำงานนะคะเจ้าหน้าที่ปลดชนวนแล้วก็เก็บกู้ได้สำเร็จเบื้องต้นพบว่าระเบิดลูกนี้ตั้งเวลาเอาไว้ที่สองทุ่มครึ่ง
ครับ
ก็แปลว่าน่าจะต้องระเบิดไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วแต่ว่าระเบิดไม่ทำงานค่ะคาดว่าคนที่นำระเบิดลูกนี้มาวางเอาไว้น่าจะเป็นกลุ่มเดียวกับที่วางระเบิดสองลูกที่ตลาดโต้รุ่งเมื่อคืนนี้นะคะ
อ่า ครับแล้วล่าสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ได้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดครับได้เบาะแสแล้วนะพบผู้ต้องสงสัยสองคนนี่จุดนี้เลยนะเมื่อกี้เนี่ยที่เจ้าหน้าที่ใช้หุ่นยนต์เข้าไปเก็บกู้นี่มาแล้วฮะผู้ต้องสงสัยสองคนเป็นวัยรุ่นนะขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่หน้าร้าน
อืม ค่ะ
นะแล้วก็เห็นไหมฮะมีคนนึงเนี่ยใส่เสื้อเหมือนกับเสื้อฟุตบอล
อืม
สวมหมวกกันน็อกอีกคนนึงซ้อนท้ายใส่เสื้อมีฮู้ดปิดบังใบหน้าเอาไว้นี่ฮู้ดสีขาวนี่นะแล้วก็เดินมาแล้ว
ค่ะ อ๋อ เอามาวางไว้เหมือนเอาของมาวางอะ
เออ
แล้วก็เดินออกไปแต่คนไม่กินกาแฟกันนะตอนนี้ทุ่มห้าสิบแล้วอะ
นี่ <laughs> ไปแบบเนียนๆเนี่ยเหมือนมาวางเอาไว้แบบนี้
ใช่ไหมคะ โอ้
<laughs> นะ
ค่ะ
นี่ฮะหนึ่งทุ่มครึ่งของคืนวันที่แปดมิถุนายนนะนี่เจ้าหน้าที่ก็เชื่อว่าสองคนนี้นี่แหละคือผู้ต้องสงสัยแล้วน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันกับที่ก่อเหตุลอบวางระเบิดสองจุดที่ตลาดโต้รุ่งเมื่อคืนด้วยนะเพราะว่าดูแล้วตั้งเวลาไล่เลี่ยกันใช่ไหมเพราะว่าที่ไม่ทำงานเนี่ยจุดเนี้ยตั้งเวลาไว้สองทุ่มครึ่งแต่ว่าไม่ระเบิดใช่ไหมฮะก็เลยเป็นเวลาไล่เลี่ยกันกับสองลูกก่อนหน้านั้นนะครับ
อืม ค่ะ อืมที่ลูกแรกระเบิดสองทุ่มลูกที่สองระเบิดสองทุ่มห้านาทีแล้วก็ลูกที่สามตั้งไว้สองทุ่มครึ่งแต่ดันไม่ทำงาน
อืม ใช่
คือเขาจะกะจะให้มันเป็นจุดจุดจุดเลย
ครับ
และนี่มีกล้องตรงนี้เป๊ะเลยนะ
อืม
พอดีเป๊ะเลยไม่แน่ใจว่าคนร้ายรู้หรือเปล่าหรือว่าตั้งใจให้กล้องจับได้
ครับ
ส่วนความคืบหน้าเหตุระเบิดสองจุดเมื่อคืนนี้เช้าวันนี้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะ จุดแรกอยู่หน้าห้างทองอินเตอร์และจุดที่สองหน้าโรงแรมสันติสุขแรงระเบิดก็เลยทำให้แผงอาหารและรถจักรยานยนต์ที่จอดเอาไว้บริเวณนั้นได้รับความเสียหายค่ะแล้วมีชาวบ้านเขาได้ยินเสียงระเบิดแล้วมันดังมากนะแรงระเบิดอ่ะหูอื้อไปเลยหนึ่งคนนะคะ
อืม ครับ
ก็ถือว่าได้รับบาดเจ็บไปค่ะ
ส่วนระเบิดที่คนร้ายใช้ก่อเหตุนะเป็นระเบิดแสวงเครื่องครับบรรจุอยู่ในท่อเหล็กน้ำหนักเนี่ยประมาณสามกิโลกรัมนะครับจุดชนวนโดยการตั้งเวลาให้ระเบิดในเวลาไล่เลี่ยกันไม่มีสะเก็ดระเบิดนะมีเพียงดินระเบิดเท่านั้นเจ้าหน้าที่เนี่ยเก็บรวบรวมพยานหลักฐานครับพร้อมกับตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดอย่างละเอียดเพื่อเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุเบื้องต้นเนี่ยก็เชื่อว่าการลอบวางระเบิดทั้งสามจุดเป็นฝีมือของกลุ่มคนกลุ่มเดียวกันแนวร่วมเดียวกันนี่แหละโดยจะมีการกระจายกำลังในการนำระเบิดไปวางทั้งสามจุดตั้งเวลาก่อนเกิดเหตุประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะ
อืมเพราะว่าดูจากพฤติการดูจากลักษณะแล้วเนี่ยคือตั้งใจจะก่อเหตุให้เป็นเหมือนกับ จุดจุดไปอ่ะ
อืม
จะได้ดูว่าเอ๊ะมันมีความรุนแรงเกิดขึ้นในหลายจุดด้วยนะคะ
ครับ